สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Maprang Noi รีวิวเครื่องเขียนอีกครั้งนะคะ เย้ วันนี้นะคะมะปรางก็มีปากกาพิสูจน์ธนบัตรนะคะ มาลองให้ทุกคนชมกันว่ามันเป็นปากกาที่แบบว่าสามารถรู้ได้ว่าแบงก์อันนี้เป็นของปลอมหรือของจริง มาดูกันนะคะ เขาบอกว่าปากกาพิสูจน์ธนบัตรเนี่ยนะ ธนบัตรเนี่ยนะเป็นปากกาที่ไม่ทำให้ธนบัตรเสียหาย เป็นน้ำยาตรวจที่นำเข้ามาจากประเทศอังกฤษ เห็นไหมคะ น้ำยาจากประเทศอังกฤษเลยนะคะ นี่เรามาดูกันดีกว่าว่าใช้ยังไง วิธีใช้ ใช้ปากกานะคะ ขีดลงบนธนบัตรนะคะ ถ้าปรากฏสีเหลืองอ่อนหรือสีใสแสดงว่าเป็นธนบัตรของจริงนะคะ แต่ถ้าขีดแล้วมันเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำแสดงว่าเป็นของปลอม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นของจริงหรือของปลอมเนี่ย มาดูกัน ชึบ ก็แกะออกมานะคะ เป็นของยี่ห้อ TEX นะคะ ตัวด้ามจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นจุกแบบนี้ ฟึบ แบบนี้นะคะ หัวก็เป็นแบบนี้ เขาบอกว่าข้อระวังนะคะ ก็คือให้เราปิดให้สนิทนะคะ เพราะว่าน้ำยาตัวนี้มันอาจจะมีการแห้งได้นะคะ เอาลองมาลองกันเลยดีกว่า ชึบ นี่ ไม่เกิดอะไรขึ้น แสดงว่าอันใบนี้ของแท้นะคะ โอเค รอดตัวแบงค์20ของแท้นะคะ โอเค ต่อมาแบงค์ร้อย ฟืบฟืบ ของแท้เหมือนกันนะคะ นี่ ของแท้นะคะ เป็นสีใสๆแบบนี้ มาดูสี มาดูแบงค์สีม่วงนะคะ แบงค์500ก็เป็นสีใสนะคะ ของแท้ค่ะ โอเค รอดตัว ใบสุดท้าย ของแท้ไหม ชึบ เฮ้ย ก็ยังชั่วนะคะ เป็นของแท้นะคะ โอเค นึกว่ามะปรางจะมีแบงค์ปลอมแล้วนะคะเนี่ย อุ๊ย <laughs> โอเค แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่แบงค์แบบของจริงอ่ะ มันจะเป็นยังไง เนาะ เป็นลองที่ปากกา ลองที่กระดาษนะคะ ปึ๊บ นี่จะเป็นแบบนี้ ก็คือถ้าแบบว่ามันไม่ใช่แบบแบงค์จริงนะคะ มันก็จะออกเป็นสีแบบน้ำตาลแบบนี้นะคะ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าจะเช็คกับพวกแบงค์ด้วยแบบปากกาแท่งเดียว มันก็แบบอาจจะต้องแบบมีอย่างอื่นที่ช่วยเช็คด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือถ้าเขาทำธนบัตรออกมาแล้วบางทีมันปลอมอะปลอมเหมือนมากๆก็แบบยังมีความเสี่ยงอยู่ แต่อย่างน้อยๆตัวนี้นะคะ ก็เช็คได้ระดับหนึ่งนะคะ โอเค แท่งละ 55 บาทนะคะ มะปรางก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าซื้อที่ไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มะปรางนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้มะปรางนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของมะปรางนะคะ